สวัสดีครับ Tamago ครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยมันก็จะเป็นคลิปสั้นๆที่เราจะมาพูดถึง banlist อันล่าสุดของ yugioh master duel กัน โดย banlist อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็น banlist ประจำเดือนที่มันก็จะมาทุกเดือนนะเนาะแล้วของอันล่าสุดเนี่ยมันก็จะมีผลตอนวันที่ 10 เดือนหน้าครับ 10 กันยาที่จะถึงเนี่ยเนาะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างใน banlist อันนี้ก็จะมีอยู่ 2 อย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ก็คือ ตัว Brilliant Fusion ที่เป็นใบฟิวชั่นของ deck Gem-Knight เนี่ย กับไอตัว Block Dragon เนี่ย มันก็เป็น 2 ใบที่ถูกปรับจาก limit ให้ใส่ได้1 Copy กลับมาเป็นใส่ได้3 Copy Unlimit ไปเรียบร้อยครับ ถามว่า banlist อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างเนาะ มันก็เป็นการบอกในว่า ในแพ็กต่อไปของ yugioh master duel เนี่ย ทางโคนามิเขาจะขายไอตัว deck Gem-Knight ครับ deck Gem-Knight มันได้การ support มาเนาะในตอนช่วง ปีที่ผ่านมาครับพูดว่าแบบปีที่ผ่านมามันก็นานไป เอาเป็นว่าไม่เกินครึ่งปีที่ผ่านมาแล้วกันครับที่ deck นี้มัน ได้การ support อะเนาะไอตัว deck Gem-Knight เนี่ย ก็ใครที่เป็นแฟนตัว deck Gem-Knight เนี่ยก็เตรียมเพชรเอาไว้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะ เล่น deck นี้ใน Master Duel อะเนาะ แล้ว Block Dragon ทำไมต้องปลดมาด้วย เพราะว่าBlock Dragon เนี่ยมันมีการเอามาใช้งานใน deck Gem-Knight อะเนาะครับมันเป็นใบที่บอกว่าพอมันถูกส่งจาก field ลงสุสานเนี่ยมันจะให้เราได้ search ไอ้ monster ธาตุหิน เผ่าหินผาดิ rock monster เนี่ยสามตัวจากใน deck ของคุณขึ้นมือเนาะที่ เลเวลรวมของพวกมันเนี่ยจะต้องรวมให้ได้ เลเวล8ประมาณนั้นครับ นั่นแหละก็เป็นใบที่ค่อนข้างเก่งใน deck ธาตุดินแล้ว deck Gem-Knight เนี่ยมันก็ ไอเป็น deck ธาตุดินนะเนาะมันโฟกัสธาตุดินครับประมาณนั้น และก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอื่นๆเลย เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ มันไม่ได้มีผลกับ meta ในภาพรวมของไอ้ yugioh master duel ในตอนนี้เลยครับเพราะว่า meta ในตอนนี้เนี่ยมันเป็น meta มาลิสกับไรเซลเจอกันเนาะ สอง deck ที่กำลังเป็นตัวเต็งใน meta ตอนนี้ครับเป็นตัวตึงใน meta ตอนนี้ แล้ว จากที่ผมได้เล่นมาในตอนช่วงเดือนเนี่ย ไอ้ yugioh master duel เนี่ยเนาะโดยส่วนตัวนะมันอาจจะมีความ bias อยู่นิดหนึ่งแต่ว่า ผมมองว่ามาลิสใน Master Duel นะตอนเนี่ยมันเก่งกว่าไกเซลนิดหนึ่งครับเพราะว่า ไอตัวไกเซลเนี่ยหนึ่งก็คือของมันยังมาไม่ครบเนาะมันยังขาดไอตัว Eclipse Twin แล้วก็ไอ ของไอโอโนมัสอะโอโนมัสไลเซลมันยังไม่มาอะไรประมาณนั้นครับจริงๆมาลิสก็ขาดนะมาลิสก็ขาดไอตัว ของเสริมอิกนิสเตอร์ครับที่จะทำให้ไอ combo ของมันยาวขึ้นนะประมาณนั้นแต่ว่ามาลิสเนี่ยในแง่ของ Extra Deck อะไรพวกเนี้ยมันดูพร้อมกว่าเนาะ มีLink Decoder มีอัลโปรซานู่นนี่นั่นครับแล้วการ์ดแต่ละใบก็ใน main deck มันนะก็ไม่ได้มีการแบบโดน limit โดนอะไรเหมือนไรเซลเลยในขณะที่ไรเซลเนี่ย มันโดน limit ไอตัว อะไรนะโดน limit ไอตัว X ไรเซลอะเนาะ ประมาณนั้นครับ แล้วเหตุผลที่ทางโคนามิเขายังไม่ได้แตะไอตัว deck มาลิสหรือว่าไรเซลนะตอนเนี่ย จากที่ผม ได้สังเกตอะเนาะก็น่าจะมีหลักๆอยู่2เหตุผลครับคือ1อันนี้มันใกล้ช่วงที่เป็นไอ งานแข่ง World Championship ของ Yu-Gi-Oh อะเนาะWorld Championship 2025 เนี่ย มันก็เป็นงานแข่งที่ค่อนข้างใหญ่ครับผมคิดว่า โคนามิเนี่ยเขาน่าจะ จัด ban list อันใหญ่หลังจากที่จบงานแข่งอันนี้ ครับ ประมาณนั้น ตอนนี้ก็ต้องรอไปก่อนนะเนาะรอให้งานแข่งมันจบไปก่อน ประมาณ ban list เดือนหน้าอะไรแบบนั้นแล้วก็ตัวไอ้ อันเนี้ย ตัวแพ็คที่มันขาย deck มาลิสนะ มันยังอยู่อีกครึ่งเดือนนะเนาะ พอมันยังขายอยู่แบบเนี้ย มันก็เป็นที่แน่นอนสำหรับคนที่เล่น Master Duel ครับว่า ไอ ตัวการ์ดใน deck เนี่ยไม่ว่าจะใบไหนก็ช่างอ่ะมันจะยังไม่โดนแบนไม่โดน limit ไม่โดนเล่นใน ban list เนาะในขณะที่มันยังขายอยู่ใน shop ครับเพราะงั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับทุกคนที่เล่น Master Duel ก็จะเข้าใจดีว่าถ้าเกิดว่ามันยังขายอยู่แบบเนี้ยมันก็จะยัง อยู่แบบนี้ต่อไปครับจนกว่าไอ้ แพ็คของมันจะหมดไปอะเนาะประมาณนั้น ครับโอเคคลิปนี้ก็มีสั้นๆเท่านี้สำหรับตัวไอ้ ban list อันล่าสุดของ Master Duel อะเนาะ ก็นั่นแหละใครที่อยากเล่นตัว Gem-Knight ใน Format Master Duel นี้ ก็เตรียมเพชรเอาไว้นะครับ การ์ดใหม่มาแน่นอน